มาดูเนื้อนวะกันนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นรายการที่หก เนื้อนวะตอกเก้ารอบ ลงยาขอบลงยาจีวรฝังพลอยแดงนะครับ เป็นพิมพ์ห่มเฉียงนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ติดคมชัดจมูกสวยนะครับ ที่พื้นเหรียญนะครับ ตอกเลขเก้า ทางด้านซ้ายทางด้านขวา ข้างละสี่ตัวนะครับ แล้วก็ที่ห่วงหัวเหรียญตัวหนึ่ง เป็นเก้าตัวนะครับ ที่ขอบของเหรียญ จะเป็นขอบรวยเฮงนะครับตัวอักษรจม ลงยาสีขาวนะครับผมรายการนี้ หลวงปู่จือพันธมุตโต วัดเขาตะเงาะอุดมพร อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับ เหรียญนี้ด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์นะครับ จะมีโค้ด ต่อคำว่ารวยนะครับทางด้านซ้าย ต่อโค้ดนอหนูนะครับ ต่อโค้ดพัดยศ ทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะครับ เหรียญนี้หมายเลขนัมเบอร์เหรียญ เลขหนึ่งสี่แปดนะครับ รุ่นชนะจนนะครับผม ผิวจะออกม่วงๆหน่อยนะครับเหรียญนี้ เป็นพิมพ์ห่มเฉียงขอบรวยเฮงนะครับ มาดูพิมพ์ห่มคลุมนะครับ พิมพ์ห่มคลุมก็จะลงยาจีวร ฝังพลอยแดง รายการที่หกนะครับ ที่ขอบของเหรียญจะเป็นตัวหนังสือคำว่ารวยฟู่นะครับ เหรียญนี้ก็จะลงยาสีขาว ตอกเลขเก้า เก้ารอบนะครับ ที่ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ หมายเลขนัมเบอร์เหรียญเหรียญนี้ หกสิบห้า นะครับ ต่อโค้ดรวยไว้ทางด้านซ้าย ต่อโค้ดนอหนูไว้ทางด้านขวานะครับ ต่อโค้ดพัดยศ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เหรียญนี้พิมพ์ห่มคลุมนะครับ เหรียญนี้ก็ พิมพ์ห่มคลุมเหมือนกันนะครับ ผิวก็จะออกม่วงๆหน่อย เหรียญนี้หมายเลข หนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ด ผิวก็จะออกม่วงๆนะครับ ติดคมชัดจมูกสวยนะครับผม เหรียญนี้จะ เป็นพิมพ์ห่มคลุมเหมือนกันนะครับ เป็นรายการเดียวกันนะครับ รายการที่หก หมายเลข นัมเบอร์เหรียญนะครับ หนึ่งหกเจ็ด นะครับผม ต่อโค้ดรวยทางด้านซ้าย ต่อโค้ดนอหนูทางด้านขวานะครับ ต่อโค้ดพัดยศ ทางด้านบน ทางด้านซ้ายและขวานะครับ จะมีอักขระยันต์อุณาโลมอยู่ด้านในด้วยนะครับ นี่เป็นรายการ ลังชนวนนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่ง จะเป็นรายการลังลุ้นนะครับผม ลังลุ้นเป็นรายการที่แปดนะครับ เนื้อนวะลงยาแดง เนื้อนวะลงยาพื้นแดง ลงยาขอบ ลงยาจีวร พิมพ์ห่มคลุมนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ติดคมชัดนะครับผม จมูกสวย พิมพ์ห่มคลุม ที่ขอบเหรียญ ลังลุ้นจะเป็น ตัวหนังสือจมคำว่าชนะจนนะครับ เหรียญนี้จะลงยาสีขาวด้วยนะครับขอบ ด้านหลังเหรียญนี้จะเป็นพัดยศนะครับ ติดคมชัดสวยงามนะครับ โค้ดเหรียญนี้หมายเลข number หมายเลขสิบนะครับ จะมีต่อโค้ดนอหนูทางด้านซ้าย จะมีโค้ดดอกบัวทางด้านขวานะครับ จะมีโค้ดพัดยศทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีอุณาโลมอยู่ด้านในด้วยนะครับ โค้ดพัดยศ ทางด้านขวาจะเป็นโค้ดดอกบัวจะมีอักขระยันต์ตัวอุอยู่ด้านในนะครับ เนื้อนวะ ลงยาแดงนะครับ พิมพ์ห่มคลุม เนื้อนวะก็มาให้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูมาติดตามกัน สวัสดีครับผม